Peace be upon you สวัสดีครับทุกคนนะผม comewithme นะครับทุกคนก็คลิปนี้นะฮะก็จะเป็นคลิปสั้นๆที่ผมอยากจะมา กล่าว สุขสันต์วันอีดทุกคนนะฮะก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ รอมฎอนเป็นช่วงท้ายๆแล้วนะครับทุกคนก็กำลังจะหมดรอมฎอนไปแล้วนะคือเดือนรอมฎอนเดือนแห่งความประเสริฐอะไรเงี้ย ก็จะหมดไปแล้วซึ่งมันเป็นอะไรที่ ที่เสียใจนะทุกคนก็แบบ มันก็เสียใจอะที่แบบรอมฎอนก็จากไปนะแต่ว่ามันก็มีความแบบดีใจนิดๆที่แบบ เราไม่ต้องอดอาหารอะไรเงี้ยเออก็ ก็คือเราก็จะใกล้จะถึงวันอีดแล้วใช่ไหมเราก็แบบมีการเฉลิมฉลองอะไรใช่ไหมแต่ว่าปีนี้อาจจะไม่ค่อย ได้เฉลิมฉลองแบบเฮฮาอะไรมากแบบนั้นเท่าไหร่นะเพราะว่าโควิดนะฮะก็ถ้าวันอีดนะทุกคนก็มันจะเป็นวันที่เราได้เฉลิมฉลองกันนะเป็นวันที่ชาวมุสลิมเนี่ย มีความสุขที่สุดนะทุกคนก็จะเป็น คืออีดเนี่ยมันจะมีอยู่สองครั้งนะครับทุกคนคืออีดอิดฟิตรีแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออีดอิดอัฎฮาซึ่งอีดอิดฟิตรีก็คือที่จะมาถึงนี้นะฮะแต่ว่า อีดอีดอิดอัฎฮาก็คืออีกไปไปอีก อีกประมาณสองเดือนหรือเปล่าเออไม่แน่ใจ ก็เป็นอีกอีกอีดหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นอีดที่เขาเชือดเชือดสัตว์กันอ่ะอ่ะ ก็คืออีดเนี่ยจะเป็นแบบเป็นวันที่ ทุกคนให้อภัยกันทุกคนแบบมีความสุขด้วยกันใครที่แบบ ไม่พูดคุยกันมาสามเดือนไม่พูดคุยกันมาสามวันอะไรเนี่ยก็กลับมาคุยด้วยกันใหม่เพราะว่า มันเป็นวันที่เราให้อภัยกันเป็นมันเป็นวันที่เราแบบ ได้กลับมากลับกลับมาเจอกันอีกครั้งอ่ะเราก็เราได้ไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่อะไรแบบเนี้ยเราทำให้เราได้แบบ อะไรมีความแบบมีความสัมพันธ์กันมากขึ้นอ่ะอ่า แต่ว่าปีนี้ไม่มีครับทุกคน เดินทางข้ามจังหวัดไม่ได้ฮะไปเยี่ยมญาติไม่ได้ทุกคน เราเนี่ยไม่สามารถที่จะถือศีลอดในวันอีดได้นะฮะ คนที่เป็นมุสลิมเนี่ยไม่สามารถที่จะถือศีลอดในวันอีดได้เพราะว่า มันเป็นวันแบบมันเป็นวันแห่งการเฉลิมฉลองอ่ะถ้าเกิดว่าถือศีลอดในวันอีดนะบาปเลยทุกคน เออ ถ้าเกิดว่าถือศีลอดในเดือนรอมฎอนปกติเนี่ยมันได้บุญมหาศาลมากแต่ถ้าถือศีลอดในวันอีดอย่างเดียวเนี่ยนะอืมบาปสถานเดียวครับทุกคน จริง ก็ สุดท้ายนะทุกคนขอให้ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันนะฮะอ่าดูแลตัวเองไม่ออกจากบ้านตอนเคอร์ฟิวอะไรแบบนี้แล้วก็ใส่แมสและทาเจลล้างมืออะไรแบบนี้นะครับเพื่อเราจะได้ผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายนี้ไปด้วยกันนะฮะทุกคน เพื่อว่ารอมฎอนปีหน้านะฮะ ขอให้ไม่เป็นแบบนี้อีกนะทุกคนเพราะว่าปีนี้ผมรู้สึก ไม่ แบบ แบบมันไม่เหมือนรอมฎอนนะทุกคนคือแบบมันเหมือนแบบเรียนปกติไม่มีอะไรมากแค่อดอาหารแค่นั้นแหละเออ แต่ถ้าเดือนเดือนรอมฎอนสำหรับผมนะมันต้องมีการแบบเอติกาฟไปนอนมัสยิดไปแบบละหมาดตะเราะเวียห์ที่มัสยิด มีการอะไรอีก อ่าคือมีการละศีลอดด้วยกันอะไรแบบเนี้ยเออ ก็มันมันมันเป็นอะไรที่แบบไม่คุ้นเคยอ่ะเออเดือนรอมฎอนปีนี้นะเออ ก็ขอให้ทุกคนนะฮะก็ร่วมด้วยช่วยกันนะทุกคนเพื่อรอมฎอนปีหน้านะฮะเราจะไม่ได้เป็นแบบนี้อีกนะทุกคนก็ สู้ไปด้วยกันครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับคลิปนี้นะฮะก็ขอให้ทุกคนนำไปคิดแล้วก็ ปฏิบัติตามมาตรการด้วยนะฮะก็สุขสันต์วันอีดทุกท่านนะ